ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Defi Kingdom ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอกับเกม Defi Kingdom นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาอัปเดตกันดีกว่า เนื่องจากเกม Defi Kingdom เนี่ยตอนนี้ มี volume นะครับ 24 ชั่วโมงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ เกมในบล็อกเชนนะครับแซงตัว Axie Infinity ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 24 ชั่วโมงเนี่ยแซงไปเกือบ50 ล้านเนี่ย แล้วก็ตัวราคา Jewel ครับ ตัวราคา Jewel เนี่ยมันขึ้นจากราคาประมาณ 7 ดอลลาร์นะครับ ปรับฐานที่ราคา 7 ดอลลาร์ ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 12.5 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ 78%นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเกม Defi Kingdom เนี่ย volume มันแซงตัว Axie ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ volume 7 วันเนี่ย ตัวบล็อกเชน RPG ผมไม่รู้ว่าคือเกมอะไรนะ อยู่ดีๆ ขึ้นมาอันดับหนึ่งนะ แต่ถ้าตัดตัวเกมนี้ไปก่อนละกัน จะเห็นว่าตัว Defi Kingdom กับตัว Axie เนี่ย Defi Kingdom เนี่ย 159 ล้านแล้วนะครับ volume 7 วันนะ ส่วน Axie เนี่ยอยู่ที่ 180 ล้าน อีกแค่ 20 ล้านเนี่ย ตัว Defi Kingdom ก็จะแซง Axie เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ส่วน volume 30 วันเนี่ย อีกประมาณ 100 ล้านเอง 100 ล้านกว่าๆเนี่ย ก็จะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เล่นเกม Defi Kingdom นะ แล้วก็หลายๆ คนหลายๆ เกมเนี่ยมักจะใช้คำว่า Axie Killer สำหรับเกมเนี้ยเขาไม่เคยโฆษณาว่าเป็น Axie Killer นะ แต่ผมกาวเองว่ามันจะต้องเป็น Axie Killer ให้ได้นะฮะ แล้วก็ ตอน volume 24 ชั่วโมงเนี่ยทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วน community ของเกม Defi Kingdom เนาะ ตอนนี้ ขึ้นมีแค่ 55 55,000 เองนะครับ ซึ่งยังน้อยนะครับ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเติบโตไปได้อีก ส่วน TVL นะครับ เกม Defi Kingdom เนี่ย มี TVL ทั้งหมด 600 ล้าน เรียบร้อยแล้วนะครับ โดย 600 ล้านเนี่ย TVL หมายความว่าอะไร TVL เนี่ยหมายถึงแบบเป็นเงินฝากที่อยู่ในเกม Defi Kingdom เนี่ยก็ ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย ผมมาอัปเดตก่อนอ้อในตัวเกม Defi Kingdom เนี่ยในอนาคตครับ มันจะอันนี้ครับ เดี๋ยวผม คุยเรื่องอันนี้ดีกว่าเนาะ Roadmap โอเค ตัว Roadmap ของเกม Defi Kingdom เนี่ยก็ผ่านในส่วนของ Garden มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Launch Bank มีแล้ว Marketplace นะครับ Gen 0 Hero แล้วก็ The Scarlet Heart Tavern ก็คือไอตัวร้านขายฮีโร่นะฮะ แล้วก็มี quest ตกปลาหาของป่ามาแล้วเนาะ Vendor Sara ก็คือเป็นพ่อค้าซื้อขายของที่ได้จาก quest เนี่ยนะ แล้วก็ Meditation Circle ก็คือเป็น สำหรับ Up Level Hero ก็มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใน Quest Garden กับ Quest Mining เนี่ย Garden น่าจะมาประมาณ เห็นบอกว่ามาประมาณวันพุธนี้นะครับ วันที่ 22 แล้วก็ ส่วน Mining จะเป็นพุธที่ 29 ครับผมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ตัว The Dock ตัว The Dock เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ Docks อยู่ตรงนี้นะ เป็นท่าเรือนะครับ เอาไว้ ล่องไปยัง Crystal Vault Launch นะครับ ซึ่งCrystal Vault เนี่ยจะเป็นเกม Defi Kingdom สาขาอีกสาขาหนึ่งที่รันอยู่บน Avalanche Blockchain นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเกม Defi Kingdom เนี่ยเติบโตเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ตัว Land ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Avalanche Crystal Vault เนี่ยก็จะ launch คู่ไปกับตัว Defi Kingdom Chain Harmony นะ แล้วก็พวกเพชรก็จะมาหลังจาก Land เนาะ แล้วก็ระบบ Building ครับ พวก สร้างเมือง สร้างบ้านนะ แล้วก็พวก Equipment อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ แล้วก็ PVE ก็จะมาประมาณ ปีหน้าประมาณไม่แน่ใจน่าจะประมาณกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ระบบกิลด์แล้วก็ PVP เนาะสำหรับ เกมนี้เนี่ยผมคิดมาเดินทางมาแค่ครึ่งทางเอง ยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับ แล้วก็ Jewel ก็อาจจะวิ่งไปสู่ประมาณ 20 ดอลลาร์ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจเข้ามาตอนนี้ก็ยังคงทันนะ ในส่วนของราคาฮีโร่นะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ราคาฟลอร์อยู่ที่ 38 Jewel เป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย 3 38 คูณ 11.52 437 ดอลลาร์ หรือประมาณ 15,000 นะ ก็ถือว่า แพงในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆก็ ลองมาส่องราคาตัว Jewel ถ้าเกิดราคา Jewel ลงก็เพื่อนๆก็รอช้อนตรงนี้นะ รอช้อนแถวประมาณ 9 หรือว่า ประมาณ 9 ก็ได้หรือว่า 10 ก็ได้นะ ลอง มาดูราคาเอานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นอัปเดตสั้นๆนะ แต่ไม่รู้จะสั้นหรือว่ายาว ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกม Defi Kingdom ครับ ไว้เจอกันใหม่อัปเดตรอบหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ